ครับมาดูต่อกันที่ part 2เลยนะฮะนี่ไล่มาจากแถวแรกแล้วนะนี่มาแถว2นะครับด้านหลังมีอีกนะมีอีกประมาณ 6-7 คันนะฮะนะครับนี่นะแต่ที่มันเบียดมากนะก็เลยเดี๋ยวต้องขออนุญาตนะครับมาเริ่มที่คันสีขาวนี้นะครับคันสีขาวนะครับรถตู้ toyota คันนี้นะครับปี 2016 นะปี 2016 นะ เบาะหนังใหญ่ 3 แถวนะครับสีขาวด้วยนะครับผมคันนี้นะครับราคาเพียงแค่ 749,000 บาทนะครับเอาไปเลยนี่มาชมสภาพภายในกันนะครับสภาพภายในกิบๆสวยๆแบบนี้เลยเบาะหนังใหญ่นะครับสาว3แถวนะมีพนักเท้าแขนทุกที่นั่งนะครับคู่หน้าคนขับนี้ก็เป็นเบาะหนังนะครับนี่ไม่มีหัวหมอนนะไม่มีหัวหมอนนะเป็นหุ่นยนต์มาเลยนะครับนี่เป็นเกียร์ธรรมดา5 speed นะครับเครื่อง 3.0 นะคันนี้ปี 2016 นะครับสีขาวนะเหลือเพียงแค่คันเดียวนะครับราคาเพียงแค่ 749,000 บาทนะครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 14,000 บาทเท่านั้นนะครับออกได้ทุกอาชีพทั่วไทยนะครับรับประกันนะครับรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นรถหน่วยงานราชการครบสัญญาเช่านะครับรถพวกนี้นะครับได้รับการดูแลนะครับเช็คเข้าเช็คระยะที่ศูนย์ toyota นะครับต่อเนื่องตลอดทุกระยะนะครับสามารถเช็คประวัติที่มาที่ไปของรถได้ด้วยนะครับโอ้โหสวยๆแบบนี้นะใครหาอยู่นะพลาดไม่ได้เลยนะครับนี่ บุกมาเบียดเบียดอย่างนี้เลยนะลูกค้านะครับอ่ะมาดูต่อกันที่คันนี้นะครับ commuter คันนี้นะ 3.0 นะครับปี 2018 นะปี 2018 นะคันนี้นะครับสนนราคาเหลือเพียงแค่ 789,000 บาทนะครับอ่ะชมภายในกันอีกนิดนึงนะครับนี่ฮะรถหน่วยงานนะครับเขาจะได้เป็นเบาะอย่างนี้มาเลยนะนี่นะครับสวยๆเลยนะ นี่สวยๆเลยนะครับอ่ะ ไม่เป็นไร <laughs> ถ่ายทางภาพเข้าได้ไหมพี่แออัดคับแคบนิดนึงนะโอ้โห นะครับรถเรามีเยอะนะครับใครหารถตู้ไว้ใช้งานนะ ไว้ พร้อมใช้งานนะครับรับนักท่องเที่ยวส่งนักเรียนนักศึกษานะครับเนี่ยฮะถ่ายให้ดูนะสภาพภายในสวยๆกริบๆนะเบาะตึงๆเปี้ยๆนะได้ไปไม่ต้องทำอะไรแล้วนะเช็คระยะเนี่ยเดี๋ยวเราตรวจสอบตัวรถให้อีกรอบนึงนะครับทั้งตัวรถเลยนะไม่ว่าจะเป็นเครื่องช่วงล่างระบบเกียร์ไฟฟ้าแอร์นะครับเดี๋ยวเราตรวจเช็คให้ก่อนส่งมอบ ทุกคันนะครับอ่ะมาดูปี 2017 นี่นะครับ คันนี้ปี 2017 นะราคาเท่ากันเลยนะ 789,000 บาทนะได้เป็นเบาะผ้าเดิมแท้โรงงานนะครับ toyota นะแล้วเลขไมล์สำคัญนะเลขไมล์เขาแค่ 80,000 โลนะครับเช็คประวัติที่ศูนย์ได้นะอย่างที่แจ้งไปนะรถหน่วยงานราชการนะครับรถหน่วยงานราชการนะครบสัญญาเช่านะนี่ฮะไม่เคยวิ่งทริปวิ่งทัวร์แน่นอนนะครับรับประกันได้เลยนะครับไมล์แท้ไมล์เดิมนะไมล์ 83,500 กิโลเท่านั้นเองนะครับ นี่ไมล์แท้ๆเลยนะฮะสามารถเช็คประวัติที่ศูนย์ toyota ได้นะ แล้วอย่างที่แจ้งไปนะครับ รถหน่วยงานนะ ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมนะครับ แน่นอนนะครับ ออกได้ทุกอาชีพทั่วไทยนะครับ ตอนนี้นะครับมีดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วย ใครสนใจทักตามเบอร์ด้านล่างมาได้เลยนะ request ผมมาก็ได้นะครับ ดิ่งเพชรยนต์เดี๋ยวจัดให้คัดให้กับมือสวยๆนะครับ รับประกันเลย ได้สวยคมกริบนะฮะ เนี่ยฮะสภาพ เนียบๆนะ เหนือใต้ออกตกนี่โทรมาทุกวันเลยนะ ใครช่วงนี้ช่วง high season ด้วยนะครับ น่าเสียดายนะ ถ้าใครยังหารถแล้วยังไม่ได้รถนะ ช่วงทำเงินนะ high season นะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ มีขับฟรีด้วยนะอ่ะมาต่อกันอีกนิดนึงนะฮะนี่เหลืออีกหน่อยเดียวนะครับเอาโอ้โหคันนี้ดำราคาให้ด้วย แล้วมาจอดแถวหลังด้วย โอ้โห นะครับ คันนี้รถตู้ปี 2017 นะครับ เป็นเบาะผ้าเดิมโรงงาน 4 แถว เช่นเดียวกันนะครับ 15 ที่นั่งนะครับ คันนี้ปี 17 นะครับ สนนราคาจาก 789,000 บาทนะครับ ลดราคาจากหน้าป้ายลงไปเลย 30,000 บาท ลดลงไปเลย แล้วสำคัญนะครับสำคัญเลยเลขไมล์เขาแค่ 90,000 โลนะครับดูสภาพภายในกันเลย รถปี 17 นะ สวยๆนะครับ ลดราคาจากหน้าป้ายให้ 30,000 โอ้โห นะครับ แล้วก็ ลดเลขไมล์เพียงแค่ 90,000 โลนี่ สภาพคอนโซลนะครับ สภาพภายในผมบอกได้เลยว่าสวยเงากริบนะครับ ไม่มีเจาะนะครับริ้วรอยเนี่ยไม่มีนี่ฮะ เลขไมล์แท้ไมล์เดิมนะครับ 98,000 กิโลเท่านั้นนะครับ ใครหาอยู่นะพลาดไม่ได้เลยนะครับ เครื่อง 3.0 นะหน้าสั้นหลังคา สูงนะครับผมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมแน่นอนนะครับ เอกสารชัดเจนนะ รู้ที่มาที่ไปนะครับ เช็คประวัติการ service ได้เลยนะครับ นี่เขาตรวจสอบเขาเช็คระยะที่ศูนย์ toyota เนี่ย ทุกระยะนะครับ ลูกค้าปลอดภัยมั่นใจได้เลยนะครับ ถ้าอย่างสมมุตินะ อย่างสมมุติว่าเขาต้องเปลี่ยนสายพานใช่ไหมเขาก็เปลี่ยนที่ศูนย์ toyota นั่นก็ทำให้ลูกค้ามั่นใจได้อีกนะครับ เปลี่ยน part แท้ part ของศูนย์นะ นี่รถหน่วยงานราชการนะครับ จะเป็นอย่างนี้นะ ไม่เคยเป็นป้ายเหลืองนะครับ ไม่เคยเป็นป้ายเหลืองนะ ไม่เคยวิ่งทริปวิ่งทัวร์อุ้ยทำไมมาจัดโปรโมชั่นอยู่แถวหลังทั้งหมดเลยนะครับ รถปี 2017 นะ ลดราคาจากหน้าป้ายลงอีกแล้วนะครับ ลง 30,000 บาทเลยนะครับ เหลือเพียงแค่ 759,000 บาทนะ รถปี 2017 คันนี้เลขไมล์ 80,000 นะครับ เลขไมล์ 80,000 เงาเงาสวยๆ อย่างนี้นะครับ โครงสร้างเดิมเหลี่ยมคมสันตัวรถเดิมๆ สีรถ 95%ผมบอกเลยนะครับ เงาเงาฉ่ำๆเลย นี่ เดี๋ยวก่อนรับรถนะ เดี๋ยวผม ล้างขัดเคลือบให้อีกรอบหนึ่งด้วย อ่ะ โอ้เนี่ยราคาถูกมาอีกลูกค้า ถูกลงมาอีกนะฮะ ปี 2017 นะ ปี 2017 เหลือเพียงแค่ 739,000 บาทนะครับ ดูเลยนะ แล้ว รถมือเดียวนะฮะ มาอยู่ที่เพชรยนต์เนี่ยเป็น ที่2เท่านั้นนะแคปได้แคปเลยนะทะเบียนนี้นะทักมาด่วนเลยนะ รถสวยราคาดีเนี่ยอยู่ไม่นานนะฮะอยู่ไม่นานนะใครสนใจเนี่ยแคปเลขทะเบียนได้นะครับแคปกทมาได้เลยนะแล้วทักมาตามเบอร์ด้านล่างนะครับหรือ request ในคอมเมนต์มาก็ได้ว่าดิ่งเพชรยนต์นะ นี่นะครับคันนี้นะนี่ดูทำตัวช่องแอร์มาให้เป็นบุหนังมานะครับนี่ฮะ นี่ นะครับได้สภาพสวยๆอย่างนี้เลยนะลูกค้ารถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมนะเป็นเกียร์ธรรมดา5 speed นะครับได้เครื่องเสียงนะครับวิทยุ FM AUX มาให้ด้วยนะปกติเขาไม่มีมานะอันนี้ก็จะมีที่วางแก้วน้ำมีให้อยู่แล้วนะครับทุกคันเนาะเวลาคนนั่งหน้านะครับอยากจะดื่มกาแฟนะสะดวกสบายนะครับหน้าสั้นหลังคาสูงนะครับวงเลี้ยวเขาแคบนะครับไม่กว้างมากนะครับแล้วทัศนวิสัยการขับขี่เขาเนี่ยเขาเป็นรถที่หน้าสั้นใช่ไหมมันจะมองเห็นทัศนวิสัยการขับขี่ที่ดีมากนะครับใครหารถนะครับ ไว้วิ่งทำเงินทำงานนะแล้วช่วงนี้ช่วง high season ด้วยนะครับโอ้โหนะ รายได้กระจุยกระจายเลยนะครับใครหารถอยู่เนี่ยผมบอกเลยว่ามาที่เพชรยนต์เรานะครับไม่ผิดหวังนะไม่ต้องเป็นกังวลใจนะครับว่าตัวรถจะเป็นยังไงนะครับเครื่องจะเป็นยังไงเอกสารผ่อนแล้วจะเป็นยังไงนะครับแคมเปญดอกเบี้ยเรามีพิเศษสุดให้เลยนะครับออกรถได้ทุกอาชีพทั่วไทยนะครับใครว่ากลัวจะออกไม่ผ่านอะไรยังไงตามเบอร์ด้านล่างเลยโทรเลยนะครับหรือคอมเมนต์ request มาก็ได้ผมดิ่งเพชรยนต์นะเดี๋ยวแนะนำวิธีการให้นะครับไม่สะดวกมาดูรถไม่ต้องกังวลนะครับเดี๋ยวผมแคปเลขทะเบียนไว้นะครับทางแอดมินทางเซลล์เราเดี๋ยวเรารีวิวให้ดูทุกซอกทุกมุมนะครับเหมือนลูกค้ามาดูรถด้วยตัวเองเลยนะครับแล้วเดี๋ยวจะแนะวิธีการดูให้ทุกซอกทุกมุมนะครับ ยังไม่พอนะครับไม่สะดวกมารับรถแจ้งมาได้เลยนะเดี๋ยวบริการส่งรถสไลด์นะครับเรามีให้บริการนะอ่ะคันนี้นะครับรถปี 2018 นะปี 2018 คันนี้เลขไมล์ 80,000 โล 80,000 โลนะครับภายในนะฮะเป็นเบาะหนังใหญ่หุ่นยนต์นะครับ3แถว9ที่นั่งนะมีม่านรอบคันมาให้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะเลขไมล์เพียงแค่ 80,000 โลไมล์แท้ไมล์เดิมแน่นอนนะครับไมล์แท้ไมล์เดิมนะฮะสวยๆกริบๆอย่างนี้เลยนี่สีเงาเงาฉ่ำๆนะ โครงสร้างเดิมนะครับ body เดิมนะครับสีเงาฉ่ำเดิมนะครับรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมมานะครับนี่ให้ดูทุกซอกทุกมุมจริงๆนะครับหัวน็อตแทบไม่มีขยับนะลูกค้านะ รถพวกนี้เป็นรถครบสัญญาเช่านะครบสัญญาเช่านะครับเขาไม่ได้วิ่งทุกวันนะฮะเขาไม่ได้วิ่งทุกวันเขาไม่ได้เคยเอาไปวิ่งทริปวิ่งทัวร์นะรถพวกนี้เนี่ยนะครับมี ธุระนะครับประชุมหน่วยงานประชุมราชการเขาถึงจะให้พลขับ ขับไปส่งนะครับ เนี่ยฮะโคมไฟสวยๆช่วงล่างดิบหนึบนะครับเครื่องเกียร์ดีนะผมรับประกันได้เลยนะครับ มาดูกันที่คันนี้บ้างโอ้โห รถปี 2018 เช่นเดียวกันนะครับรถปี 2018 นะคันนี้ราคาเพียงแค่ 799,000 บาทนะครับเบาะหนังใหญ่หุ่นยนต์เช่นเดียวกันนะครับม่านรอบคันนะครับคันนี้ไมล์เพียงแค่ 110,000 กิโล <coughs> ขอประทานอภัยนะครับ เนี่ยฮะ ได้รถสวยๆฉ่ำๆอย่างนี้นะ กริบนะครับผมบอกเลยนะฮะดูได้ทุกซอกทุกมุมนะครับผมอ่ะ มาต่อกันเลยนะครับนี่ คันนี้รถปี 2018 นะฮะนี่ได้รับการตรวจมาด้วยนะครับจากทางของด้าน ไฟแนนซ์ KKP นะฮะได้รับการตรวจสอบรถนะครับว่าผ่านมาตรฐานเขาหรือเปล่านะครับก็จะมีชนหนักตรวจโครงสร้างตรวจบอดี้ตรวจเครื่องตรวจเลขไมล์ตรวจเกียร์นะครับถ้าไม่ผ่านเนี่ยจะไม่ได้สติ๊กเกอร์ตัวนี้นะฮะนี่นะครับ อ่ะ คันนี้ปี 2018 เช่นเดียวกันนะครับ ราคา 799,000 บาทเอาไปเลยนะครับเลขไมล์ 100,000 กิโลนะครับเลขไมล์ 100,000 กิโลนะครับได้ตัวรถสวยๆแบบนี้เลยนะนี่ฮะเป็นเบาะหนังใหญ่นะครับลูกค้าเอาไปเนี่ยพร้อมใช้งานเลยนะครับพร้อมใช้งานได้เลยนะฮะนี่นะครับ รถสวยๆฉ่ำๆนะฮะ นี่ เบาะหนังตึงๆแน่นๆอย่างนี้เบาะผมบอกเลยโคตรหนานะฮะลูกค้าไม่ปิไม่แตกเลยไม่ย้วยนะครับโอ้โหฟูๆแน่นๆนะครับเอาไปเนี่ยคือพร้อมใช้งานเลยนะฮะผมบอกเลยไม่ต้องล้างด้วยเพราะว่าเดี๋ยวผมจะการล้างให้ตรวจสอบให้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะครับ <coughs> ใครสนใจนะทักมาคุยมาสอบถามได้เลยนะครับ สภาพกริบๆจริงๆนะอันนี้ม่านผมถอดไปซักให้นะผมถอดไปซักให้นะเดี๋ยววันรับรถนะผมใส่ให้คืนนะมีรางอยู่แล้วนะ ม่านถอดไปซักให้นะครับนี่เราใส่ใจอย่างนี้เลยคือลูกค้าได้ไปเนี่ย ไม่ต้องไปทำอะไรละนะครับ เติมน้ำมันรับผู้โดยสาร เก็บตังค์แค่นั้นเลยนะครับออกได้ทุกอาชีพทั่วไทยนะครับลูกค้าทักมาคุยมาสอบถามกันได้เลยนะครับเครดิตจะเป็นยังไงทักมาคุยมาสอบถามกันได้นะครับฟรีดาวได้นะฟรีดาวได้นะครับหรือใครต้องการวางดาวก็ได้นะดอกเบี้ยพิเศษก็มีให้นะครับโอ้โหสุดไปแล้วนะครับอ่ะ มาดูกันอีกคันหนึ่งปี 2017 โอ้ราคาคันนี้น่าแตะน่าจับต้องมากนะครับ 749,000 บาทนะครับเลขไมล์ 110,000 โลนะครับ รถหน่วยงานเช่นเดียวกันปี 2017 นะครับคันนี้เบาะผ้าเดิมโรงงาน 4 แถวนะครับเบาะแถวสุดท้ายสามารถพับเก็บวางเพิ่มพื้นที่วางสัมภาระได้นะครับแต่มันเบียดนะ เอาไหมอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปคันท้ายๆนะเดี๋ยวพาดูนะครับ ใครสนใจนะ จำกทไม่ได้ทักมาคุยมาสอบถามได้นะครับว่าเอ๊ะคันที่พูดไปเลขไมล์เท่านี้ราคาเท่านี้นะเดี๋ยวผมหาให้นะครับเดี๋ยวผมทำรีวิวให้ดูทุกหัวน็อตละเอียดรอบคันด้วยนะครับ ทักมาคุยมาสอบถามได้เลยนะครับเพชรยนต์เรารถสวยคัดเกรดอยู่แล้วนะครับขึ้นชื่อคุณภาพนะครับอ่ะมาดูคันนี้โอ้โหรถสวยๆทำไมรถจอดสลับอยู่หลังหมดเลยนะเนี่ย ปี 2018 ครับลูกค้า ปี 2018 ราคา 819,000 บาท เลขไมล์ 60,000 โล ลูกค้า ปี 18 นะฮะ เลขไมล์ 60,000 โลนะครับ รถ 5 ปีกว่านะ วิ่งปีละหมื่นโลนะฮะ โอ้โห ใช้งานน้อยมากนะครับ แล้วเข้าตรวจเช็คระยะที่ศูนย์ toyota ประจำแน่นอนนะครับ ผมรับประกันได้เลยนะครับ แล้วก็มือเดียวนะครับ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมนะฮะ นี่ฮะ ม่านรอบคันมาให้ด้วย นี่ สวยๆกริบๆแบบนี้เลยนะฮะ อ่ะ โอ้โห พูดไปก็กลืนน้ำลายไปนะครับ ขอประทานอภัยนะ นี่ผมลากยาวเดี๋ยวถ่ายให้ดูย้อนไปอีกทีนะ โอ้โห ยาวจริงๆนะฮะ อ่ะ รถปี 2018 นะครับ คันนี้ลดมาให้เหลือเพียงแค่ 789,000 บาทนะครับ 789,000 บาท โอ้โห กทสวยมากด้วยนะฮะฮอนคูกออ่าง 2009 โอ้โห นะฮอนคูกออ่าง 2009 นะครับ คันนี้ก็เช่นเดียวกันนะ เป็นเบาะหนังใหญ่หุ่นยนต์นะครับ ม่านรอบคันนะครับ ฟิล์มเปลี่ยนให้ใหม่หมดแล้วนะครับ รอบคันเลยนะครับ สวยๆกริบๆนะครับ โครงสร้างเดิม บอดี้เดิมเหลี่ยมคมสันตัวรถสีบางเดิมเงาเงาฉ่ำๆนะ นี่ฮะ รถเรามาล้างตั้งขายได้เลยนะครับ ไม่ต้องมาเก็บงานนะครับอ่ะ ใกล้ละใกล้ละใกล้ถึงฝั่งฝันนะฮะใกล้ถึงฝั่งฝันนะคันนี้ปี 2017 นะครับลูกค้าปี 2017 สนนราคา 89,000 เอ๊ะทำไมมัน ราคามันแพงกว่าคันอื่นหน่อยปี 17 นะคันนี้ได้เป็นเบาะหนังใหญ่นะครับเช่นเดียวกันนะก็ยังแพงกว่าปี 18 ลูกค้าครับคันนี้นะครับไมล์แท้ไมล์เดิม เลขไมล์ 20,000 โลนะ ไมล์แท้ไมล์เดิมผมกล้ารับประกันเลยนะครับสามารถเอาเข้าไปตรวจเลขเครื่องเลขถังเช็คที่ตัวศูนย์ toyota ได้เลยนะครับไมล์แท้ไมล์เดิมนะ รถหน่วยงานเนี่ยเวลาเขาไปนะฮะเขาจะเหมาเป็นล็อตนะเหมาเป็นล็อตไปนะครับไอ้คนขับก็จะขับคันเดิมๆคันเดิมๆไอ้คันนี้ก็อาจจะได้ใช้น้อยหน่อยนะครับ นี่ฮะสวยๆกริบๆเลยนะครับปี 2017 เครื่องเกียร์ดีแน่นอนนะครับวิ่งอีกยาวๆเลยนะครับจำกทได้นะคันนี้นะ ดูไว้นะนี่นะครับสวยๆเลยนะครับไมล์ 20,000 โลนะฮะใช้งานอีกยาวๆ คันนี้ปี 2017 นะครับ 759,000 บาทนะครับเบาะหนังเบาะผ้านะครับ4แถวเดิมโรงงานนะครับไมล์ 80,000 โลนะลูกค้าเลือกได้เลยนะครับชอบไมล์ประมาณไหนนะครับอยากได้เป็นเบาะผ้าเป็นเบาะหนังนะครับ เลือกแล้วเข้ามาโทรเข้ามานะครับ request มาได้เลยนะเดี๋ยวผมดูให้คัดให้นะครับไม่ต้องเป็นกังวลเรื่องไฟแนนซ์นะไม่ต้องกังวลนี่ไมล์แท้ไมล์เดิมนะฮะนี่ไมล์แท้ไมล์เดิมสวยๆกริบๆอย่างนี้เลยนะลูกค้านะครับ ไมล์แท้ไมล์เดิมนะครับสภาพภายในสวยๆนะนี่นะครับ เบาะผ้าเดิมนะครับ15ที่นั่งนะแถวสุดท้ายเห็นไหมเขาจะพับแล้วแขวนนะครับเพิ่มพื้นที่วางสัมภาระได้นะ โอ้โหนะฮะ นี่นะครับใครหารถวิ่งทำเงินอยู่นะทักเข้ามาคุยได้เลยนะครับไม่ต้องกังวลเรื่องไฟแนนซ์นะครับมีบริการทั่วประเทศนะครับ จะกู้ผ่านไหมเพิ่งทำงานทะเบียนบ้านต่างจังหวัดทักมาคุยนะครับเดี๋ยวเราหาทางช่วยหาทางแก้นะครับให้ทุกท่านได้อยู่แล้วนะครับไม่ต้องกังวลว่าเอ้ยต้องใช้เงินงบดาวอะไรทักมาคุยมาสอบถามก่อนนะครับไม่ต้องกลัวนะ request มาได้เลยนะครับว่าเอ้ยพี่เป็นอย่างนี้นะครับมีงบแค่นี้เองจะออกได้ไหม ต้องการไปจดป้ายเหลืองก็ได้นะครับซื้อสดก็ได้นะครับจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับจะไปจดป้ายเหลืองก็ได้นะครับเรามีบริการให้นะทักมาคุยมาสอบถามได้เลยนะครับจะได้ไม่พลาดนี่ครับคืออาณาจักรของรถตู้เรานะนี่แค่ส่วนหนึ่งนะนี่แค่ส่วนหนึ่งยังไม่หมดนะครับนี่แค่สำนักงานใหญ่นะครับสาขา2สาขา3โรงสต็อกเรายังมีอีกนะครับมีรถตู้ให้ทุกท่านเลือกอยู่ประมาณ 60-70 คันนะใครหาอยู่นะไม่ควรพลาดนะครับก่อนจะซื้อรถที่อื่นนะทักมาที่เพชรยนต์ก่อนได้เลยนะครับเดี๋ยวเราคัดสรรรถสวย ไปแบบลูกค้าซื้อแล้วสบายใจนะ ไม่ต้องกังวลใจว่าเอ้ยฉันจะ ต้องไปดูรถไม่เป็นจะทำยังไงนะครับเรามีทีมงานทีม เซลล์เนี่ยคอยอธิบายคอยบอกนะครับวิธีการดูรถนะครับชนหนักไม่ชนหนักนะครับแล้วก็เรื่องเอกสารเนี่ยไว้ใจได้เลยนะครับหรือใครที่สนใจที่จะมาดูรถด้วยตัวเองนะครับเพชรยนต์นะครับอยู่ที่ เสรีไทย 68 แยก 1 นะครับใกล้ๆแยกมีนบุรีนะครับติดกับโรงพยาบาลเสรีรักษ์นะครับ หรือ search ใน Google ก็ได้นะครับว่าเพชรยนต์นะครับมาตาม map ได้เลยนะครับเปิดทุกวันทำการนะครับ9โมงเช้าถึง6โมงเย็นนะครับก็โอเคขอบพระคุณนะครับสำหรับทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับก่อนจากกันวันนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันนิดนึงนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับแล้วก็จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆโปรโมชั่นดีๆที่ทางเพชรยนต์เราจะนำมาเสนอทุกท่านอีกต่อไปในอนาคตนะครับใครสนใจนะครับยังไงก็แวะ มาดูที่เพชรยนต์เราก่อนนะครับวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมครับผมสวัสดีครับ